แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เข้าสู่ช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าชาวนาในหลายพื้นที่หลายจังหวัดเขาก็เริ่มฤดูการเพาะปลูกข้าวนาปีกันแล้วนะครับ อย่างเช่นชาวนาที่จังหวัดยโสธรถือฤกษ์วันพืชมงคลที่ผ่านมาครับทำพิธีแรกนา หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าแฮกนาครับเป็นพิธีกรรมโบราณบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามไร่นาตามความเชื่อก่อนที่จะลงมือปลูกข้าว เพื่อให้นาข้าวมีความเจริญเติบโตอุดมสมบูรณ์ไม่มีศัตรูพืช แล้วก็ได้ผลผลิตเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ โดยในพิธีจะมีการนำกระบือพ่อพันธุ์ไถนาไปรอบๆพื้นที่ 3 รอบด้วยกัน บางพื้นที่ก็อาจจะมีการเสี่ยงทายจากการไถนาด้วยนะครับ อย่างเช่น กระบือที่ไถนาปัสสาวะออกมา อันนี้แสดงว่าปีนั้นน้ำจะค่อนข้างมาก แต่ถ้าถ่ายมูลออกมาแสดงว่าพืชผลมีผลผลิตดี ซึ่งที่เราเล่าให้ฟังนี้เป็นวิถีชีวิตและก็ความเชื่อแต่โบราณที่สืบสานมาจนถึงปัจจุบันของพี่น้องชาวนาที่จังหวัดยโสธรครับ